อาจารย์เอากระดาษไว้ด้านหน้าไม่ไม่เห็นกระดาษ
เห็นไหมกดสายตากดไหมท่าน จุนถือให้ไหมอาจารย์ นี่นะตามันได้ไม่ก้นจุน
อืม
ถือที่ให้อาจารย์หน่อยนะ แต่สายตามันได้ตรงนะสายตามันกด ถือหนังสือนะ
แต่แต่ตาลืมนะ
ใช่มันมองไม่เห็นตามันกด
นี่
ต้องไปเลือกตัดช็อต
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
กลางเลยเนี่ยในกลางเดี๋ยวสายตา นี่เห็นไหมเออนั่งพอพอไปเงี้ยนี่นี่กลางเลยกลางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทางขวาครับขวา
กลางเออเนี่ยพอโอเคเดี๋ยวกล้องเขาซูมได้
ใส่แว่นเปล่าวะ
เอาอีกซูมเข้าไปเข้าไปท่าน
เอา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 
ดูเข้าไปเออเดี๋ยวใช้
พอพอแล้วพอแล้ว ไม่อีกไม่
ใช้มุมเอา
เออนั่นแหละโอเคแล้วเนี่ยพอได้เนาะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเยอะนิดนึงนะครับ
ใส่แว่นเดี๋ยวดูแก่นะ
อ่า
เดี๋ยวนะครับ ทีนี้หลวงพ่อจะต้องหันมาทางกล้องนิดๆนะครับ แล้วเหลือบเอาทางนู้นนะครับ พร้อมนะครับห้า